วันนี้พาชมวัด พาชมวัด แก้วรังสีบ้านดอนใหญ่ ตรงนี้เป็นหอโป่ง หอโป่งหอกอง มีกองเพล มีโป่ง แล้วก็มีงานปั้น งานปั้นต่างๆ บ่ว่าสิเป็น อ่า ช้าง เป็นคิงคอง เป็นควาย สิงโต เป็นเสือ กวางแรด ตลอดถึงไดโนเสาร์ ที่ปั้นไว้ หอโป่งก็จะมีพญานาคสองโต มีพญานาคสองโต หม้องนี้เอิ้นว่า ลานไดโนเสาร์ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นแหล่งขุดค้น พบโครงกระดูกไดโนเสาร์อยู่ที่ตำบลนาคำ ใกล้ๆกันกับตำบลดอนใหญ่ เดินทางตามถนนก็ประมาณหกกิโล แต่ถ้าเดินลัด ป่าลัดห้วยไป ก็ประมาณสี่กิโลก็ถึง เลยปั้นไดโนเสาร์ไว้เป็นสัญลักษณ์ เมืองดึกดำบรรพ์เพราะมีไดโนเสาร์ มีซากโครงกระดูกอยู่ที่ อำเภอศรีเมืองใหม่ ใกล้ๆกัน นี่ก็เป็นงานศิลปะ สำหรับ ฝึกลูกหลาน ที่มา บำบัด ว่าวัดแก้วรังสีบ้านดอนใหญ่เป็นศูนย์ บำบัดผู้หลงผิดผู้ติดยา ก็ให้ทั้งธรรมะด้วยให้ทั้งงานศิลปะไปด้วยให้ทั้งอาชีพไปด้วย นี่เป็นโซนด้านล่าง โซนด้านล่าง มาโซนด้านบน ขึ้นบันไดก็จะเป็นสิงห์ คู่ ขึ้นบันไดไปก็จะเป็นสิงห์คู่ ปั้นไว้เฝ้าบันไดตัวนี้เป็นลานวัฒนธรรม เป็นลานจัดกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมประจำตำบลโนนใหญ่ว่าประจำวัดแก้วรังสี เป็นงานศิลปะ สัตว์ในตำนาน งานศิลปะสัตว์ในตำนานมีการปั้นสิงห์ไว้ เดินขึ้นมาก็จะมี พุทธรูปปางต่างๆ ก็จะมี พุทธรูป นาคปก จำลองสมัยที่พระองค์ นั่งเสวยมุติสุขอยู่ที่ สระมุจลินฝนตกมีพญานาคมาแผ่พังพาน กันฝนไว้ มีปางจักรพรรดิ รูปองค์ปางจักรพรรดิ มีหลวงพ่อพระศิวลี ผู้ที่มีโชคมีลาภมากคือหลวงพ่อพระศิวลี ข้างหลังก็เป็นต้นกระประพฤกษ์จำลอง มีทั้ง มังกรด้วย มีทั้งมังกร ก็มีปางจักรพรรดิสีขาว ก็มีพญานาค เป็นงานศิลปะ ที่ปั้นไว้ การฝึก มีธรรมจักร มีหลวงพ่อปางจักรพรรดิ ด้านโน้นก็เป็นเสาเฉลียง ก็หลวงพ่อพระศิวลี ก็มีอะไรให้ <coughs> ชม พอสมควร ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายวัด ป้ายวัดแก้วรังสี มีทั้งตัวภาษาไทย และตัวภาษา ภาษา อีสาน ภาษาเว้า ภาษาอีสาน ภาษาธรรม เรียกว่าตัวธรรม ตัวอักษรธรรม ด้านโน้นเป็นอุโบสถ อุโบสถ หลังใหม่ ลานตรงนี้ก็จะกว้างก็จะจัดกิจกรรม ช่วงค่ำๆพระเณรก็จะ ออกกำลังกายทำความสะอาด ทำความสะอาดดูแลความสะอาดภายในบริเวณวัด ตรงนี้ก็จะเป็นวันพระ นี่เป็นโซน จัดกิจกรรม ถนนสายวัฒนธรรมวันที่สิบหกก็จะมีกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม มีการตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม เพื่อนำ ไปสู่ทานศีลภาวนา มีการมอบทุนการศึกษาให้ลูกหลาน ขาดแคลน กลุ่มเปราะบางกลุ่มที่จะต้องดูแล เป็นการดูแลซึ่งกันและกันของชุมชน การช่วยเหลือเกื้อกูล ของชุมชนคุณธรรม เพราะว่าวัดนี้มี การแต่งตั้งเป็นศูนย์ เป็นชุมชนคุณธรรมประจำอำเภอศรีเมืองใหม่ ช่วงนี้ก็จะร่มรื่น สวยงามหญ้าเขียว พอมีฝนตกลงมา ถ้าเป็นเดือนก่อนๆก็แห้งแล้ง ตอนนี้หญ้าเขียวสวยงาม บริเวณวัดก็ร่มรื่น มีความเขียวชอุ่มของหญ้า ให้มาเยี่ยมชมก็มาได้วัดแก้วรังสีตั้งอยู่ที่สองหกหนึ่งหมู่ที่สองตำบลดอนใหญ่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี ทางผ่านระหว่างตะการไป ไปโค้งเจียมโค้งเจียมไปตะการ ถ้ามาทางอำเภอพิบูลมังสาหารก็ตรงเข้ามาถึงวัดเลย อยู่ระหว่างผ่าน ในหลายอำเภอ ถึงโขงเจียมไปตะการ พื้นที่ก็ติด โพไซ เหมราชก็ไปได้ง่าย พิบูลมังสาหารก็ยี่สิบกว่ากิโล โขงเจียมก็ยี่สิบกว่ากิโล ก็ถึง <coughs> ดอกไม้ มันถึงน้ำ ก็เริ่มเป็นดอกมันมีความชุ่มชื้น ดอกไม้ก็เบ่งบานดอกอันนี้มันเป็นดอกอยู่ตลอดปีถ้ารดน้ำ รดน้ำก็จะเป็นดอกอยู่ตลอดปี ดอกอยู่เบิดปี แต่ว่าถ้าขาดน้ำมันเป็นดอกดอก ตรงนั้นก็เป็นต้นสาระ ต้นสาระนี่ปลูก ตั้งแต่สมัย เฮ็ดโบสถ์ ใกล้สิแล้วได้ต้นสาระมาสองต้นมาปลูก เป็นดอกกำลังเริ่มเป็นดอก ได้อายุ เป็นต้นสาระ เป็นต้นไม้ใน พุทธประวัติ สมัยที่พุทธองค์ทรงประสูติที่ใต้ต้นสาระ นี่มีอยู่สองสามต้น อยู่หน้าสองทางหลังหนึ่ง ถัดลงไปด้านล่าง ก็จะเป็นลานธรรม เราจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมประจำปี บริวาสกรรม จะมีครูบาอาจารย์ มาร่วมปฏิบัติธรรม เรื่องกรรมฐาน ร่มตรงนี้ก็จะล่มตลอดปี ต้นไม้ คุ้มใส่กันเบิด ใช้เวลาสิบกว่าปีในการปลูก แต่ก่อนก็เป็นข่อยเป็นเงียง ถมดินใหม่แล้วก็ปลูกต้นไม้ใส่ ต้นไทร ให้มีความร่มรื่นถ้าเข้ามาตรงนี้ก็จะร่มรื่นเย็นสบาย แดดแทบไม่ส่อง เหลืออีกหนึ่งโซนด้านนู้นเดี๋ยวมันน่าจะไป รีวิวพาดู นี่เป็นอุโบสถ อุโบสถหันหน้าไปทางตะวันออกหันหน้าลงสาน้ำใหญ่ ก็มีปั้นพญานาคไว้สอง สี่ตัว อ่าผมพาชมวัดไปก่อนแค่นี้ ถ้าสนใจก็รอชมคลิปต่อไป